ขายอยู่ศาลาว่าการวันที่ 30 มีนา 30 จำได้เลยผู้ว่า 8 คน แต่ว่ามันก็รู้จักเก็บคือใช้แค่นี้เหลือนั้นเดินผ่านธนาคารไม่ได้เข้าเลย100ก็เข้า200ไม่อายใช้หนี้ให้แม่ซื้อบ้านให้แม่พอเขารับปริญญาเนี่ยธรรมศาสตร์โอ้ยเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ถือดอกไม้ไปให้อยากจะไปเหมือนเขาแต่ญาติมันไม่มีเรียนเลยมันก็เลยไปลงที่หลาน มีแต่รถเก๋งคันหรูๆโอ้ยหนูน่ะไม่เข็นรถขนมครกเข้ามาก็ดีละ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครในความสุขพ่อแม่เขาพารวยมาแต่พ่อแม่เราพามาแค่นี้เราทำได้แค่นี้มันภูมิใจนะ จบป.7 อายุ 13 เข้ากรุงเทพเลยเพราะความจนมาทำงานก่อสร้างได้วันละ25 บาทแบกปูนหิ้วปูนทำอยู่3 ปีคือมันเหนื่อยก็มาสมัครร้านอาหารเขาให้ล้างจานเสิร์ฟเอาไปเอามาเป็นกุ๊กไปเลยเงินเดือน 7,000 แต่มันมีค่ามากนะค่ารถเมล์50 ตังค์ไข่ใบละ50 ตังค์มันมีค่ามากเลยเงินแทบจะไปซื้อบ้านได้บ้านยังส่งให้แม่อยู่แม่ก็เอาที่ดงที่ดินอยู่ต่างจังหวัดไปจำหมื่นเดียวไม่มีเงินถ่ายความที่ไม่มีเงินก็ค่อยเก็บค่อยหาค่อยเก็บค่อยหาไปถ่ายให้แม่ อยากจะมีรายได้ให้มันเพิ่มขึ้นเพราะเงินเดือนคือสิ้นเดือนมามันก็ได้แค่นั้นแล้วเขาขายขนมครกอยู่ใกล้ๆพี่ออกเถอะเงินเดือน 7,000 น่ะมาขายของได้เป็นหมื่นลาออกไปขายอยู่ศิลปากรท่าช้างขาย12 คู่10 บาทขายวันแรกได้กำไร30 บาท เอ๊ะเป็นยังไงจะไปรอดไหมแล้วก็อายด้วยเพราะว่าเป็นผู้ชายมาขายของสมัยก่อนมันมีแต่ผู้หญิงอายก็อายคิดอยู่อย่างเนี่ยเอาละว่าเพื่อพ่อเพื่อแม่ไหนๆก็ลงเรือแล้วก็ต้องพายพอวันที่2ได้กำไร40วันที่3 50 60ขายเดือนเดียวเต็มๆ30 วันได้กำไร 20,000 เริ่มเก็บตังค์เริ่มรู้ว่าการค้าขายมันหมุนเวียนเป็นห่วงพ่อแม่คิดว่าอย่างไงก็ต้องสู้คือพ่อแม่น่ะจนมากมีลูก9 คนจนทางจังหวัดน่ะเขาได้เอาเสื้อผ้ามาแจกให้ข้าวเขาก็เอามาให้จนขนาดนั้นจนมากๆเลยจนแบบว่าบางวันไม่มีข้าวกินยังไงก็ต้องสู้ยังไงก็ต้องทน ขายอยู่ศาลาว่าการวันที่ 30 มีนา 30 จำได้เลย ผู้ว่า8 คนเทียมมกรานนท์จำลองกฤษดาพิจิตรมีสมัครสุขุมพันธ์คือ7 คนนะแต่ว่าจำลอง2 สมัยเป็น8 20 บาทก็7คู่บางคนขาประจำก็ให้8ให้9มันก็พอได้เอาปลามาไม่เคยเห็นเงินแสนมันก็เห็น อ้าวพ่อแม่ก็ไม่มีบ้านอยู่บ้านก็พังๆก็เลยไปซื้อคือขายไปทำไปหาไปเก็บไปถ้ามันไม่พอก็เอาไว้ตรงนั้นก่อนแล้วก็มาหาใหม่แต่จะไปกู้มาทำให้มันเสร็จเลยแล้วก็ไปหาเงินใช้หนี้ไม่ชอบตัวเองมันไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าค้าขายเราก็ต้องอาศัยเก็บเอาคือพูดง่ายๆว่า ประหยัดพอเพียง ฝากธนาคารนี่ฝาก3บัญชีบัญชีนี้เก็บบัญชีนี้เอาไว้ลงทุนบัญชีนี้เอาไว้หมุนเผื่อไม่ทันส่งให้แม่ทางบ้านแต่ไอ้ที่เก็บนะเก็บไปเลย ใช้นะคือใช้แค่นี้ เหลือนั้นเดินผ่านธนาคารไม่ได้เข้าเลย100ก็เข้า200ไม่อายดีกว่าคือจะเอาเงินเข้าธนาคารน้อยๆก็ไม่อยากเข้าสมัยก่อนมันไม่มีตู้ฝากมันต้องเข้าหาพนักงาน ช่างมันเข้าไปเถอะ ไม่ต้องอายหรอก คิดดูหยอดกระปุกวันละ10 บาท10 บาท10 วันก็ยังได้100ฝากฝากฝากจนอุสมุดก็ได้ อยากจะเรียนไม่ได้เรียนไม่มีเงินพอเขารับปริญญาเนี่ยธรรมศาสตร์โอ้ยเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ถือดอกไม้ไปให้อยากจะไปเหมือนเขาแต่ญาติมันไม่มีเรียนเลยมันก็เลยไปลงที่หลานเดี๋ยวจะส่งเรียนเอ็นติดที่ศึกษาศาสตร์ภาษาอังกฤษศิลปากรนครปฐมซื้อดอกไม้ถ่ายรูปซื้อเลยแล้วก็ซื้อให้ญาติญาติมาจากต่างจังหวัดซื้อให้350คนละช่อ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 แล้วยังถ่ายรูปพี่น้องก็ตื่นเต้นดีใจอุ้ยเกิดมาป่านนี้เพิ่งได้รับปริญญากับเขาสมใจที่อยากจะทำให้ได้ก็ทำได้ความรู้แค่นี้ทำได้แค่นี้มันภูมิใจแล้วมีแต่รถเก๋งคันหรูๆโอ้ยหนูน่ะไม่เข็นรถขนมครกเข้ามาก็ดีละ สมความตั้งใจว่าความจนต้องพยายามทำให้ได้ความรู้น้อยไม่ได้เรียนประคองชีวิตตัวเองมาได้ถึงป่านนี้มันมีความสุขว่าใช้หนี้ให้แม่แล้วก็ซื้อบ้านให้แม่ตอนเด็กๆคิดว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องหาให้พ่อให้แม่ให้ได้ทำได้ทำได้แล้ว พออยู่พอกินพออยู่ได้ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครในความสุขเขาอาจจะพ่อแม่เขาพารวยมา แต่พ่อแม่เราพามาแค่นี้เราทำได้แค่นี้มันภูมิใจนะ ผมเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงครับ